เยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่
มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับ บ้านพักรถ
ปูชนียบุคคล
รถแห่เจริญศิลป์เวียนบ่
โอ้ยก็อย่าฟ้าวเว้าล่ะกำลังกวนเลี้ยงไปจั่งใดไปว่า
เอาดิ บ่นะ
ก็ค่ะพี่น้องคะหนูก็มาเยี่ยมเพิ่นเยี่ยมเพิ่นน่ะค่ะ
เพิ่นว่าอันเป็นหยังคือได้ถอยรถเพิ่นว่าให้ถอยก่อนให้ถ่ายคลิปก่อนเพิ่นว่าก็เลยถอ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 ยตัวพี่น้องเฮา
อยู่บ่ห่างจากบ้านพี่ปอมแปมหลายค่ะประมาณสามสิบ
สามสิบสี่สิบโลประมาณนี้แหละพี่น้องครับป๊าดอาณาจักรดม
แต่อยู่คนละอำเภออยู่จังหวัดเดียวกัน
เอาไปเดี๋ยวนี้บัด
ก็เลยสิมาเยี่ยมยามถามข่าวเป็นจั่งใดเนาะพ่อเอ้้ยอยู่จั่งใดเนาะ
โอ ปาดต้องมาลอยเห็ดลอยสั่งไว้แตะเหืองจังไปหอดมันจะมาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่แถ
ผู้เฒ่าผู้แก่นี่เนาะ
นี่บอกเขาจะว่ารถอันบ้านพักรถแห่เจริญศิลป์เจริญศิลป์เพิ่นว่าโอ้โหโถ่ไอ้หยังล่ะลูกพี่หั่นโอ้โถโถเอ้ยได้เลย <laughs> โอ้ย
โอ้ย
ลูกพี่เอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ปาดมาดีใจครับแท้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยมันก็ถึงเวลาออกกำลังกายเนาะ
เออ
โอ้
สวัสดีครับผมสวัสดี
ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
พ่อสวัสดีค่ะ
ไปจังไหนมาจังไหนคือได้มาหอดพี่
นั่นที่ล่ะ บอกให้ปักหมุนให้บอกให้ปักหมุนให้
โอ้ย นั่นแหล้ว
ก็บ่ปักให้อ้ายเสียเด้
จังสั่นแหล้วโอ้ย
โอ้ก็มุดน้ำไปมุดน้ำมามาพอสังกะสีหลายๆก็เลยเลี้ยวเข้ามาซั่นเด้
บ่ สังกะสี
บ่มีหอดไปหอดยัง
เออ เออพูดอะฮะ
ขี่
แต่เราทำหลอกกันอยู่เนี่ย
ขี่หาป้ายดิดิ
ขี่หาไป
หาป้ายเอาเขาก็ว่าป้ายสำนักงานรถแห่เจริญศิลป์หามาตู่ตะตะในเมืองพุ่น
มีบ่
บ่
โอ้ยบ่แม่นเขาลักเอาออกบ่เนาะติดไว้หลายอยู่เด้
ถึงแล้วมาสั่นหัวกลาง
บ่
ติดไว้กิโลละป้ายกิโลละป้าย
บ่
เออ
เห็นแต่เนื้อวัวสดเนื้อวัวสด
กับไก่ย่างวิเชียรบุรี
เออ ติดไว้คู่กัน
บ่
เหลือแต่ป้ายไก่ย่างบ่
บ่แม่น
แสดงว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดให้
เขาเอาลงเบิด
อันสมมุติว่าเราสิเอารถเลี้ยวเขาไปจอดได้บ่ลูกพี่คือจั่งใดอะไรแบบใดให้ให้ว่าสิมาอาศัยไผเพิง
โอ้ย
สิมานอนพี่ละไป
นอนหลับทับสิทธิ์อยู่แถวนี้แม่นตัวน่ะ
นอนอยู่นี่ กับวัดเจ้าโดมไปจอดรถแห่ซั่นแหล้วมันสิจอดได้บ่ซั่นรถกระบะเฮาอะ
บ่ แน่มันสิโอ้ยเดี๋ยวลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
เออลองเลี้ยวเบิ่งลองเลี้ยวเบิ่งคันเข้าได้ก็เข้าหั่นตัว
เอาเอาเอาลองเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องเฮา
มันสูนได้ไป
อุ้ยพี่น้อง
ขอ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อบัด
น้อง
ท่านได้พอกันแล้วเว้ากันภาษาต่างดาว
น้องนุ่งมาฮอด
โอ้ย
ต่าง เว้าบ่รู้เรื่องพู้นลาวเว้า
ไปโบกรถให้น้องก่อน
เลี้ยวเข้าไปจะเข้าเบื้องหลังค่ายนะลูกพี่เป็นตะซุ่นปะ
เดี๋ยวเบาๆน้องเบาๆเออห่างหลายอยู่ห่างหลายอยู่
เออเอาเอา ห่างหลายอยู่
ห่างหลายตัวเนาะ 4
เออเออ
โอ้ย
เมตรกับ
เอาไปจอดแท้ก็ได้ดอกเออ
เออ จอดแถวนี้ล่ะ
เออเออ
ป๊า
เอา
ด
เอานี่ละน้องเอานี่ละ
เอาปัดโอ้เอาเอาเอาขอ
สำนักงานแหม
พอดีเลยกำลังให้อันน้องนุ่งเพิ่นไปซื้อ
ขออนุญาตพี่น้อง เออ
สู้ซีเจ้าสิเป็นหมันนั่นล่ะพี่
อัน
โอ้ย ขออนุญาตปัดคำพี่น้องกันแล้วกันเนาะได้มาหอดจอดถึงแล้วปา
เออ
ดอาณาจักรรถแห่เจริญศิลป์
ว่าคือบ่ฝันว่าสิมามื้อนี้
เฮ้ยก็คือจังไหนโทรบอกกันไป <laughs>
นี่ครับพี่น้องครับมาแล้วครับฮอดแล้วนะครับทีมงานครับ
บุ ย
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องไอ้ที่แฟนคลับครับผมนะ
ของฝากด้วยค่ะอันนี้ของกินหนูค่ะ
เอา
เออบ่แม่นของฝากบ่มี ของฝากบ่มีสิมาหากินหนาซั่นเดะเดี๋ยวนี้
สุมา
สวัสดีค่ะ
สุมาแนวใดมาบ่มีของหยังมาฝาก
บ่ก่อนสิเข้ามา
เอาแน่
เขาบ่เป็นคนที่สิมาฝากมาตอนบ่เป็นคนมีน้ำใจปานนั้นเถอะเว้าไปไหม
โอ้ซื้อซะลูกพี่ก่อนสิเข้ามาหมู่ผมก็หาเบิ่งแล้วเด้ว่ามันมีร้าน
ฮะ เอานั่นมาให้ไอ้ฮอตตี้นะ
ขายเนื้อบ่ สวัสดีเดี๋ยวนี้คันมีร้านขายเนื้อจังสิมาสวัสดี
มีบ่
มีแล้วเนาะหลายเออเราสิมาซื้ออยู่นี่ล่ะซั่นดอก
อยู่ใจ เออ
ก็เลยเข้ามาซั่นเด้
อะไรเอานั่นมาให้อ้ายแน่น่ะ
ล่ะ คือให้อ้ายจักข้าวแหน่
เอาหูแล้วหู
พากันเป็นอีหยังก่อนเดี๋ยวนี้โอ๊ย
เอาเราเฮ็ดกัน
เรามีอยู่เอามาให้อ้ายแล้วเนี่ย
โอ้ยเนาะ เออ
เป็นหยังเขาคือต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะพ่อ
บ่แม่นมัน
เอาเฮ็ดน้ำเหล้าตัว
ออกกำลังกายถึงตัว
พี่น้องขันกล้องสั้นบ่ต้องพูดถึงเด้อผม
เพิ่น พ่อใหญ่เข็มเขากับพ่อว่าอยู่เด้ว่าเราหมุน
ลากิ่งมาเลย
เอาให้แล้วเอาให้แล้ว
โอ้
เออ
เราหมุนน้ำเล่าเฮ็ดหยังโอ๊ย
ป้าดลูกพี่เจ้าคือเจ็ดเป็นวะ
บ่ได้เด้มัน
โอ๊ย
โอ้ยเฮ็ด
บ่ได้
โอ๊ยเมีย
จังได๋มัน
โอ้ย
เมียน้ำสองไอ้น้องไปโอ๊ย
เออเออนั่นนั่น โอ้แล้วไงบ่
ฮู้ว่าเป็นหยังเราคือได้เมียเดียวเบิ่งโลด
โอ้ย
เป็นหยัง
เอาล่ะฝากเลย
เดี๋ยวบ่น
บ่ได้การแล้วล่ะ
นี่แหละ
คันสิเว้าปานนี้
เดี๋ยวจะว่ามันได้เมียเดียวเถอะ
แล้วได้เมียเดียว
โอ้ย ลูกพี่ผู้เดียวผู้
เบิดซี่
บ่
เดียว
เบิดซี่ลีดวิดเล่าได้ผู้เดียว
เจ้
โอ้ยลูกพี่
ตอนเอาตอนมันบอกสู่ไอ้ฟังที่แรกบ่ว่ามันที่เด้
บ่แม่นบ่แม่น
เอาบ่แม่นสี่คนพุ่นบ่
คนละคนไอเอกตัวไหนไอเอก
บ่
บ่
โอเค
บ่แม่นผม
คือคนดิโอ
โอ้ย
้
โอ้
เป็นไงบ่เนาะบานนี้
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะ
มันต้องลดได้เนาะ
เปลี่ยนกันแน่ลูกพี่
อันนี้มันยังไงเด้อน้อง
เมา
อื้อ
มันช่วยได้อีหลีบ่พ่อ
มันคือมีน้ำอยู่ในนี่ปะ
ไม่มันบ่มีน้ำมันมันก็บ่มีแห้งเวียงแหละเนาะ
โอ้ยข่อยเฮ็ดจังไหนเนาะ
เว้ยตาละลูก
โอ้
กระตามมันเถอะลูกพี่ให้มันอ้วนอยู่นี่ซะ
เออกระสร้างมัน เออเอา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มานั่งคุยกันนี่ดีก็ได้อะ
โอ้ย เป็นคลิปสิเมื่อยบักคักเลย
อดซะว่าในเถาะอิหยังก็ได้
เดี๋ยวนะพี่น้องเข้า
โอ
เอาละโอ้ยเอาเอาเอาปล่อยแล้วล่ะ
้
เอาเอาพอดีเลย
อันให้ถามคักๆได้เถอะครับ อัน
ครับครับ
หัวหน้า
นี่แหละพอดีเลยก็แขกมาสามคนเก้าอี้สามตัวพอดีเลย
เอ อ เอาเอา
เอาเจ้านั่งใส่บันพ่อ
อธิบายสู่ฟังแหน่บัดนี้อยากฮู้เด้มันอยากฮู้แฮงแฮงมันเป็นจังได
อันไหนครับ
นี่แหมคือเหลื่อมยุบๆนี่แหมเฮ็ดใหม่บ่นี่เฮ็ดจังได
อ่ะ
ห้องพักบ่หอพักของทีมงานเรา
โอ้หอพักหอพักหอพัก อันนี้หอพักครับ
โอ้โฮมาเฮ็ดดีคักเฮ็ดดีแน่แท้
หอพักบ่เป็นคนงาน
ฮะ
ทีมงานทีมงาน
โอ้ทีมงานเรา
เออคันคนงานนี่มันคือก่อสร้าง
โอ้ป๊าด
รีโนเวทติพ่อนี่
บ่แม่นลี่เด้เพิ่นตอนมาเพิ่นมีให้แต่หลังคา
โอ้หาเขามาเฮ็ดขึ้นใหม่บ่นี่
แม่นอันนี้เอาให้ขึ้นไหม
แสดงว่าที่เรา
ฮะ
ซื้อหลายปานใดลูกพี่นี่จักจักล้านเพิ่นบ่
แปดสิบล้าน
เจ้าเพิ่น
โอ้เซาเพิ่น
เออ
เซาเพิ่น
ยังเจ้าเพิ่นอยู่
บัดนี้เราสิเอาเวทีตั้งไสลูกพี่ หมายถึงว่าคันเราสิจัดคอนเสิร์ตคอนหยัง
กับ
ยามเรามีเวลาจั่งซี้แหม
ซองมึงที่ล่ะ
ไปพามาเบิ่งกันน่ะน้องปอมแปมมาอย่าฟ้าวไปหานั่งเลยเถาะพี่มาเบิ่งป๊า
ซองมึง
ดให้ว่าเฮาปิดรั้วพุ่นเก็บบัตรทางเข้า
ได้
แม่นบ่
แม่นแม่น
เฮาเก็บบัตรทางเข้าพุ่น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 พี่น้อง
เจริญศิลป์
พี่พี่ติดถนนใหญ่สี่เลนเด้อพี่น้องเด้อนี่
ที่ดีก็พอ
เก็บบัตรทางเข้าพุ่นปุ๊บ
อืม
สังกะสีก็สิปิดตั้งตั้งแต่นี่ไปท่อนตัว
แม่นสุดไปปาดพู้นแหล้ว
เลี้ยงไปนี่ไปสุดปัดพุ่น
แม่น แม่น
บัดที่นี่เฮาก็สิตั้งไว้ที่อวยมาทางนี้
แม่น
โอ้โหย
แก้วเลยค่ะคุณพ่อค่ะหนูขอจองขายลูกโป่งก็ไปพอดี
ปลาปลาลูกโป่งกับเด้งดึง
คือว่าจั่งซั้น
สีลงบังหันให้เด็กหน่อยเขามาเบิ่งตัวลูกพี่
เอาจั่งซี้ซะรถห้องน้ำซะ
สไลเดอร์พร้อมแล้วสิลง
เออลงลงลงน้ำบ่
รถรถห้องน้ำนำแม่น
โอ้
นี่ล่ะคันเซาเฮ็ดรถนอนก็เฮ็ด
ปลา
ได้ว่าล่ะเสียวลูกโป่งลูกไดโนเสาร์ไปหมองนี่ล่ะรอเด็กหน่อยเขางาน
เจริญรุ่งเรืองเจริญศิลป์จริง ๆ พี่น้องมาเบิ่งมาฮอดจอดถึงแล้ว
ติดถนนใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ
ติดถนนใหญ่ถือว่าอาณาจักร
หาง่ายอยู่
บักยังหาไงบักคักเลย อันบอกพิกัดเนี่ยลูกพี่บอกพิกัดเนี่ยหาอยากมาฮอดมาถึง
บ้านดอนฮีครับผม
บ้านหยังเกาะ
โอ้บ้านดอนที่เล่ามากหลายจดวันเล่ามาหาหม่องทำเล
บ้านดอนฮี ดอนฮี
ดอนฮีดอนฮีฮอนกฮูกฮออีฮีนี่แหม
ฮอนกฮูก เออ เออบ่แม่นหออีฮีเดะ
<laughs> บ้านนอนดอนฮี
ดอน เออ
อันตำบล
ดอนบ่แม่นตำบล ตำบลสวาท
สวัสดโอ้
ปา ด
ยอย่าเป่าเด้อพี่น้องให้ผมตั้งสติ
หนูบอกแล้วว่ามันขับไก่กับข้าบอก
ดอนฮีนี่ยังไม่เท่าไหร่ตำบลยังสวัสดอีกนะครับผม
สวัสด
อันอำเภอยังก่อนลูกพี่
อำเภอเซ็กซี่
<laughs> บ่แม่นแล้วกดซุ่ม
บ่แม่นเรื่องนกทา
เริ่มลงค่ะ
โอลงนกท่า
เรื่องนกทา
เรื่องนกท่าจังหวัด
แม่นอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ยะโส ยะโสธร
แม่นครับ
พิกัดหม่องอยู่หม่องเศร้าบ้านนั่นสำนักงาน
แม่นครับ
เนียนจ้ะ
อันเจริญศิลป์รถแห่เจริญศิลป์พี่น้องสนใจ
ป้าจบไปสำรวจแล้วว่า
นี่ละมานี่ละตอนนี้รถยังไม่ทันได้เขาพิเป็นประจำการเพราะว่ายังตกแต่งอยู่
ยัง ยังยังกำลัง
ยังไม่ทันได้เสร็จสรรพเรียบร้อย
มือใดล่ะพอ
ประมาณกลางเดือนหน้า ที่แรกว่าสิ้นเดือนนี้
แต่ว่าสามารถติดต่อรับงานได้เลยนะ
งานได้
แม่น
ครับผม
ครับผมก็คือ
โดยตรง
ก็คือเริ่มรับงานไว้แล้วเดะ
ครับผม
ป้าด
ตอนนี้งานฮอดปีหกเก้าแล้ว
ป้า
งานเต็มดิพอดปีหกเก้า
ด
ฮอดปีหกเก้าแต่ว่าบ่ทันเต็ม
แม่ป้านไปขายคิวงานเนาะสองพันสองร้อยสี่สิบแปดคิวเพิ่นมาป้าด
เอ้ย
นั่นแหละ
จะจิล่ำป้าดโท
นั่นแหละที่ทุกข์ญ้อนแม่ปั่นน่ะ ไปรับงานงานละสองพัน
ข้าเจ้าก็เลยบอกกล้าโทรมาจ้างข้าเจ้าว่าคิวเต็ม
คิวเต็ม
มันบ่
บ่เต็มเด้อค่ะพี่น้องเด้อบักหลาย
มันมันมันบ่เต็มแต่ว่ามันฮอดปีหกเก้าแล้ว
โอ
อืม
้
คิวงานน่ะฮอดเดือนพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแล้วเดะ
ป้าด
แสดงว่าร้อยกว่าสองร้อยกว่าแล้วตัวนี้
แม่นอยู่คันเต็มทุกเดือน อีก
แล้วเจอกันค่ะพี่น้องมัน
แม่นอีกอย่างหนึ่งเราก็บ่ทันมีรถให้เพิ่นเห็นผลงาน ก็เลย
ฝาก ฝากเลย
ก็เลย เอ่อ ก็เลยอาศัย โอ๊ย ก็เลยอาศัยไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
ครับผม
พอบ่ได้หายจากโซเชียล
น่ะ
ก็แต่ว่าก็รอ รอน้อง
ครับผม
น้องฮอดดี้กับลูกสาวปอมแปมมา
ครับผมน้องปอมแปม
ว่าแม่นสิมาช่วงพู้นก็เพิ่นติดงานอยู่บัดทีนี้
ติดงานติดงานติดงานครับ
บัดทีนี้ เราว่าเราสิไลฟ์ก็คิดไว้หลายอย่างอยู่ดอกว่าสิไลฟ์แบบใดแต่ว่ามันช่วงนี้มันก็คงสิเล่นยาก
ครับผม มัน มัน
แม่น
มันเล่นยากอยู่ช่วงนี้เราจั่งอดเอาซะก่อนพี่น้องเราเออความม่วนความบันเทิงเราจั่งอดเอาซะก่อน
แม่น อาจสิ ก็อาจสิไลฟ์อิหยังก็พี่น้องก็จั่งเบิ่งมื้อแลงแม่นสิคุยกันแนวใดก็จั่งไลฟ์กัน
ครับผมครับผมโอเคครับโอเคครับผม เอาเอาเอา
นะครับ พอดีเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้น้องน้องไปตักหมูกระทะมาสู่กินอยู่
โอ้
เออ
นี่ล่ะสิ่งที่ต้องการลูกพี่เป็นไงปอมแปม
อ้ายเฮาคิดถึงแล้วคันเฮาบ่มาเฮาสิบ่ได้กินหมูกระทะฟรีเฮามาแล้วมันต้องเลี้ยงเฮามันเป็นมารยาท
แสดงว่า
เอ้ย
ขนาดแล้วเขาวางแผนกันไว้แล้ว
แสดงว่า แสดง
เอ้ยตามที่เฮาเว้าไว้
ไอ้สำนึกอีหลีเขานี่เขาเป็นจั่งซี้เดะนี่พี่น้อง
หากินเฮือนนั้นเฮือนนี้ไปพี่น้องเอ้ยนะงานมันบ่มี
เหนื่อย
เอาเอาพ้อกันคลิปหน้าครับ
เอามานั่งมานั่งเข้าห้องเข้าห้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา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 
คลิปเดียวได้บ่?